สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสกูทุกคนเด้อ
สบายดีพี่น้องมาเลือกกุ้งพี่น้องหาก็กินข้าวแรกพอเลือกกุ้งต่อมือนี้สะอ่อนบอกกุ้ง
บ่น่าเต้นแซ่บ
สอนขึ้นมาสดๆเลยนี่ บ้าวคอดมาให้สะเก็ดกุ้งอันนี้เป็นกุ้งธรรมชาติเด้กุ้งฝอย
ป้า ดโต
พอดีกินแล้วนะบ่น้อย
ๆผู้มากเนาะผู้มากจ้ำแจ่ว
ก่อนนี้ก็ ก่อนนี้ก็ขอบใจ บ่าวขอแล้วก็แม่น้องดำเนาะ
เครื่องกะละมัง
บอกเฮาจะตกใจป้าเข่งของมาคือแม่อันละซาวหลายใช่มาว่าโอ้ยเฮาก็กินบักลายว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
คันเขาเจ้าบ่หลายเขาจะบ่เอามาให้ปานนี้หรอก
อืม
มันหลายอีหลี
ห่อผักกระโดนเนาะผักให้
โอ้ยผักกระโดนกำลังป่งกินกับนี่
โอ้ห่อ
แถวหน้าเฮาน่ะเต็มอยู่
ไปเอ้ย ไปไปเยี่ยงอาม่าซะนะผักกระโดนเนาะ
ห่อขั้นมักนาว ขั้นมักนาวมะกอกแล้วห่อผักกระโดนผักอันให้
อืม
โอ้คักคักคัก
ผักกระโดนกำลังป่ง
ไปป่นใส่ตู้เย็นไว้ในเด้อเนาะ
โอ้ย
ปลาซิวแทบบ่เห็นเลยมีแต่กุ้ง
แม่นแม่นพี่น้องเอ้ยมาดูผู้ ว่ามีเพิ่นเลือกเฮาสิซอยเพิ่นเลือกเด้อเนี่ยนะ
ป่นใส่ตู้เย็นไว้เนาะ
ขอบใจหลายๆได้อแม่น้องดำเด้อ
แต่บ่ค่อยมีขี้เหงื่อแล้วเพราะว่ากุ้งอันเขาเจ้าสอนในสานะ
สบายดีพี่น้อง
บ่แม่นสอนตามห้วย
เป็นน้ำน้ำใสนะเฮ้ยเฮาว่ะเนาะ
อืมอืม
มึงดูคุณตัวนะแม่สิกล้ากินก็แม่กุ้งเต้นพี่น้องสิกล้าอยู่นี่นะ โอ้โห แท้มันบ่ได้มีพยาธิเลย
บ่มีบ่มี
บ่มีตาเลย
กุ้งมันสะอาด
มันงามยังวะ
โอ้ยเสียดายอยู่พวกเขานะ
มาค่ำโพดพี่น้อง
คือบอกเอาแบ่งให้เขาแน่เนาะ
กำลังกินข้าวแล้ว คันแม่นมาแต่เว้นก็สิได้เมนูก้อยกุ้งนี่ล่ะ
แม่นอยู่
สะอ้อนสะอ่อนเนาะ
ที่ว่ามันยังบ่ลงมาเนาะ
ไปสอนคือสิม่วนเนาะนี่ย่อขึ้นบัดบัดละถ้วยบัดละถ้วย แต่ว่าเราไปสอนแต่ละเทื่อก็บ่เคยได้หลายปานนี้ดอก
บ่เคยเห็นนะเฮ้ยเฮาน่ะบ่เคยปานนี้นะ
เออเต็มที่ก็ได้ถ้วยหนึ่งอันนี้ว่าได้ครึ่งกะละมัง
กระดอกกระเดี่ยบ้านกุ๊กเนาะ
อืม แต่เขาเจ้าบ่ได้สอนในห้วยแต่สอนในห้วยมัน ขี้เหงื่อหลาย
สังเกตบางห้อยพี่น้องมีหน่วยเดียวติดมาโอ้ยสองหน่วย
คือสิอ้วน
อ้วนกระโดดโพดโพบางห้อยกันเลย ไปกินอยู่เขื่อนตะเกามันเอื้อพาไปเลี้ยง จานละหกสิบกุ้งเต้นแซ่บแซ่บ
ยำกุ้งเต้นเนาะ
เป็นมันเป็นแบบว่าแพกระท่อมเขาเห็ดออกไปในกลางน้ำเนาะ เขาก็ ไปตักเอานะเฮ้ย กุ้งเขาเลี้ยงนะเนาะก็ตักเอาเอากระเยงตักขึ้นมาแล้วก็ก้อย คือจึงว่าแซ่บแท้ๆเขาเห็ดนะ
ถ้าก้อยแบบบ้านเฮาพี่น้องใส่มะกอก
แม่น
อืม ข้าวคั่วหัวหอมลงไปแบบ เนี่ย
บ้านเขาเจ้าบ่ได้สู้คนเชียงไข่บ่เฮ้ย
เออแต่ทางไทยนะเขาเวลาเขาก้อยกุ้งเขาสิใส่อัน ซอยหัวสิไคร้ลงไปเนาะตะไคร้หั่นลงไปเนาะ
หัวเสียงไข่
มันก็สิหอม
แล้วก็มักพริกสดเนาะเฮ้ยก็สิแบบ สีสันน่ะ
อืม ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งเลยอะ
โอ้ ยกินมัน โอ้ย
กินข้าวแล้วแล้วพี่น้องเพราะว่า กุ้งมาเขาก็สิเลือกไว้ใส่ตู้ไว้
สดสดร้อนร้อน
ให้ก็สอนขึ้นมาบางคำนี่
ๆอืม
ยังเต้นยุบยับยุบยับอยู่ เวลาเขาเจ้าไปสอนกุ้งนะเขาเจ้าสิมีอัน วิธีพี่น้องคือไปสอนตอนใดจังได้กุ้งนะส่วนใหญ่เป็นไปสอนยามมื้อเช้าหรือว่ายามมื้อแลงค่ำๆมืดๆน่ะมันสิได้กุ้งนะ ถ้าไปสอนกลางเว้นแสกๆนี่ก็บ่ถือคือเก่า
มันลงเลิก
อืม ถ้าอากาศหนาวๆแห้งไปสอนยามมื้อเช้าแฮ่งได้ แสดงว่าอันพายเขาเจ้านี่บ่ค่อยมีคนสอนปานใดเลยจังว่าหลาย เนาะ
แม่น
ถ้าเขาสอนดูมันบ่หลายปานนี้นะ
บ่บ้า
หรือว่ามันหลายอีหลีบ่
อืมเอามันงองง่าย
กุ้งลายว่าจุดเลย
เออแบบว่ามันหลายแล้วแบบ อันนี้นะ
เอาเห็นเบาเบาเล่นมันลงเพจแม่ปลาแหง ตากใส่ตะเกียง คล้ายทั้งกระต่ายว่าซั่น พี่น้องเอ้ยว่าซั่นคล้ายทั้งปลาแถมทั้งกระต่ายกระต่ายก็สี่ห้าหน่วย ปลาเพิ่นก็ได้
ตาก็ได้ยังบ่ว่า
แต่ว่าก้อยดิบมันก็ แซ่บอยู่ถ้าว่าถ้าว่าไปคั่วมันแข็งแค่แยะได้บัด
อืมมันบ่แซ่บเลย
เออมันบ่แซ่บมันแข็งแค่แยะ
กันเอาสิขวดใส่เกลือใส่ชูรสน่ะโอเคอยู่
ส่วนใหญ่เขาจะเอากินดิบ
อาหารหลักบ้านนาพี่น้องเอ้ย
สังเกตกุ้งพี่น้อง
โพดโพโตบ่
อืม กุ้งอะไซส์กิ๊กเลยอ่ะ ถ้ากุ้งเป็นพยาธิมันสิแก้มเป้า
อันนี้บ่มีเลยนี่
อันนี้บ่มี
อืม แม่น้องเท่นเลือกกุ้งกับน้องชาย กินข้าวแล้วกุ้งมาพอดี
สังเกตเบิ่งกุ้งเต้น นี่คือกุ้งเต้น
อืมก็แม่ตัวใหญ่
โพดโพ เฮาบ่กล้ากินเลยมันตัวใหญ่โพดเลย โพดโพดจนจักซ้ำนิ้วก้อย อ๋อผักกระโดนนะแม่เจียวนะแม่
อืม
เจียวมาพริกดิบเอ้ยเจียวมาพริกพงเฮา
อืม
ใส่น้ำหลายๆ
อืม ตักเจียวก็มาห่อโอ้ย
ดีแต่บ่ค่อยมีขี้เหงื่อมันเลยเลือกง่าย แต่ขี้เหงื่อหลายแล้วเว้น
แค่นี้มันมีแต่หมักหมักห้วยหน่อยเนาะหมักห้วยนี่
รถแม่นบ่รถบักหว่างเนาะ
อืม
แล้วว่าเขาลงมาอยู่หลังคานะไปจับแจว
เยสแดกก็มึงอยากสแต็กกุ้งมึงก็หมดจอมาเด้อ
อ่าอย่าเว้าเทิงลาวเผลอๆมื้ออื่นเราฮอดน้องกึก
เอ้ย
ไปก่อนหน้าเจ้าอีก <laughs> หูข่าวมันหลาย
น้องได้บ่
แล้วฟ้าวไปก่อนนี่
บ่ได้บ่ได้บ่เว้าดอกเสือพี่น้องเอ้ย อีลอยกับกล้วย
เยี่ยงมาเฝ้ากุ้ง
กับกล้วย
เห็นกุ้งแล้วก็คาบไปแต่บ่กิน
กับกล้วย มาหาพ่อเธอ
กับกล้วยกับปลา กับกล้วยกับปลา
เอาดีๆเด้อมื้ออื่นเนี่ยคอยหักคอเจ้าแล้ว
ฟ้าวไปนอนไวๆ ไปฝันเอาเลขมื้อยังจับเลข
ได้ไหมลอย
คันบ่ปิดไฟก็บ่นอนง่ายครับเจ้าของพานอนสี่ทุ่มห้าทุ่มก็นั่งเฝ้าอยู่นั่นแหละ
อืมบ่ขึ้นบ่
อืม
อืมบ่ขึ้น
อืม
ไล่ไปก็บ่ไปแหละปิดไฟ
<laughs>
มึงสิ
ไปเฝ้าในหัวเตียงนะ
อืม
มึงสิจับผิดจับถูกอีกคะแนนน่ะนะ
อืม
ที่ดินก็บ่ค่อยมีนะเว้ย มีแต่มาหอย
เป่งเต็มบ่ได้ได้น้ำจะตังอ่ะ
เป็นอะไร
ลงลิ้นดิ้นอยู่บ้าๆอยู่
อืม
เยี่ยง
ทางน้ำใจน่ะ
มันมักเล่นน้ำตื่นมาแล้วแม่นไปเล่นโลด
ปลาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่น้อยปลาซิวนะ
อ๋อปลาซิว
พี่น้องสังเกตปลาซิว
อ๋อชม
ตัวสั่มปุบอืมโผโผ
ละลายละหมกเนาะ
อืมแม่แม่แม่ประมาณสิบตัวนี่ก็อิ่มได้แม่อูเอาน่ะเนาะ
หาพักอีโต อืมอ้าว
โอ้
เอาขี้มาออกแล้วไปเกี่ยวกันจะไปขวมันจะกลมจะ
เอียงเบิ้ง
ไปห้องก่อมึงมากินข้าวบ่ หืม ห้องอยู่พ่อพอคันบ่เห็นน่ะ ห้องลบไปลบมาอยู่ฮะ
จะถ่วงเท่าไรมันเห็นกับว่า
โอ้ยขี้เกียจก็เบิดละบาดนี้เงินก็บ่ยัง
อิ๊ว
ขี้เกียจก็บ่มีเกี่ยวเงินก็บ่ยัง
พี่น้องเอ้ยพังก่อนเด้อ
สิมาหาอันกวดเขียนหน่อยบ่พอได้ขายจะขีดจองขีดมื้ออื่นขีดจะได้หน่อยจะหน่อย
โลละร้อยห้าสิบ
กูสิได้โลนึงกับบักหลาย เต็มทุกอย่างหือแต่ส่วนใหญ่เขาจะบ่ขายเป็นโลแถวบ้านไข่หมูแดงกัน
กระจุบกระจุบเอาหน่อย
สี่ห่อเออห่อถุงละซาวบาทซาวบาท
พี่น้องอยู่สุรินทร์นะโลละเจ็ดร้อยไข่มดแดงนะ
แพงเขาเจ้าบอกว่าหกร้อยเจ็ดร้อยกันหม่องหม่องละแปดร้อย
โลละเจ็ดร้อยว่าซั่น
อยู่บ้านเฮาอะ
สามร้อย
ซื้อร้อยหนึ่งก็กินบ่เบิดบ่ฮอดบ่ฮอด
อืม บ่
อันเขาเจ้าเอามาขายแถวบ้านน่ะมันบ่ค่อยมีผู้ซื้อดอก
อืม
เต็มถ้วยอะถ้วยละซาวบาทเนี่ยถ้วยอันนั้นน่ะ
บางใหญ่บางใหญ่ๆนะ
อ่าเขาเฮ็ดถุงละซาวถุงละซาวมีแต่ไข่ใหญ่บ่มีไข่น้อยเลย
ใจจริงกับ
ไปหาเลาะขาย ซื้อร้อยหนึ่งอะเป็นโล เกือบโล
อืม
หาถุง
บ่ไปแหย่มันเมื่อยนะเฮานะคันมืดเข้ามาก็ได้
คันโลหนึ่งก็ประมาณ
มันกัดเจ็บเด้พี่น้องเอ้ย
ร้อยกว่านี่แหละบ่ฮอดสองร้อยซั่นดอก
อันผู้ใดก็เจ้าขายแพงก็อย่าไปตีเนาะเพราะว่าเพื่อสิหาได้นะไข่มดแดงนะ
มันครบเจ็บแต่ได้พี่น้องเลย
ครบเจ็บพี่น้องเอ้ยจนแบบว่า คือไอ้เขาไปขึ้นกี่
โอ้เบิด
คือไอ้เขาไปขึ้นกี่ซี่แล้วมันแบบว่ามันพองขึ้นมาเป็นอันนี้เลย อันมดแดงนะเขาก็บ่ได้ว่าดอกแพงก็แพงคันมีเงินก็ซื้อกินเนาะคันบ่มีแล้วก็บ่กินใบตองอันสามๆนี่อยู่สุรินทร์นะเพิ่นเขาเจ้ากระจุบขายนะกระจุบละยี่สิบบาทนิดเดียว
เดี๋ยวในปักซองเขาสิขายกล่องละสิบพัน สิบพันสองกล่องสิบห้าก็สิบห้าพันกับสิบห้าบาทเอ้ยห้าสิบบาทนะ
อืมก็
มันก็ก็พอกินนะเต็มเต็มถ้วยนั่นแหละประมาณถ้าสองกล่องนะก็สิแพงกว่าจักหน่อย
เจ้าหน้าที่เหรอยายอืมสะอ่อนเด้
คิดจองก็บ่จังเอ้ย
โอ้ยยายนี่นะ
โอ้จอ
บ้านเฮาก็สิกินอาหารตามฤดูพี่น้อง
เห็นอยู่แม่ เห็นอยู่ยาย
อืมอืมคิดจอง
ป๊าดโถพี่น้องกุ้ง
อืมคิดจอง
กุ้ง
โพดโพ
อืม
บ่ได้น้อยๆเลยหุ่น
พี่น้อง
ยังเลือกบ่เบิดพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่ได้มีขี้เหงื่อเลยน่ะ
อืม
โพดโพพี่น้องไอ้หมดจอมาเอาเลยจ้า
เมนูมื้ออื่นเช้าพี่น้อง
ลาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีเพียงเบิดสักคู่สักคนแล้วก็เฮงๆรวยๆพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
มื้ออื่นพี่น้อง หวยออกโชคดีวัสุขุสุคน
จ้า
ขอให้ปังปัง
สาธุไปละจ้า